สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ ตัวนี้เป็นทั้งแนวทางเลขตัดนะคะ เลขตัดของแอดนะคะ แอดก็ลองหัดตัดอีกนะคะ หัดตัดอีกไม่รู้จะตัดได้ไหมนะคะ ทุกคน หัดตัดตัดจาก ยี่สิบห้า ชุดชุดใหญ่ล่างนะคะ ทุกคน โอ้ นอนเพิ่งตื่นลิ้นพันกันนะคะ มาดูคำเตือนของทางช่องนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเนาะซื้อฉลากกินแบ่ง สลากเนาะกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายนะคะ เอาไปมาเอาไปเฮงเอาไปปังกันค่ะ ทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ มีแต่คนถามมานะคะ ชุดชนชนอะไรนะคะ เพราะว่าแอดก็ไม่ได้ทำคลิปมาสองสามงวดนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ สูตรร้านกับสูตรแอดชนกันนะคะ เพราะว่า เวลาเอาออกโชว์แล้วมันชอบหลุดนะคะ มันชอบหลุดแต่ว่างวดนี้มีสิทธิ์ไปบนล่างนะคะงวดนี้มีสิทธิ์ไปบนล่างเพราะมันชนทั้งบนทั้งล่างนะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้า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 งวดไหนที่ที่มันชนมันจะไม่ได้อยู่แค่บนนะคะ บางครั้งมันก็จะลงล่างด้วยนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือเอาเด่นบนแอดชนเด่นบนหลานนะคะ ก็มันก็เข้ามา มันเริ่มเดินแล้วล่ะค่ะ เริ่มเดินแล้วนะคะ งวดก่อนนี้หน้านี้ก็ชนที่หนึ่งสี่ห้าเนาะ ชนที่หนึ่งสี่ห้านะคะ แอดก็ยังดูอยู่นะคะ ยังไม่ได้ทำคลิปแบบแยกลงนะคะ อ่าพอเพราะว่ามันหลุดของแอดอะหลุดมาสองสามงวดนะคะ หลุดมาสองสามงวดของร้านอะเดินต่อค่ะ แต่ของแอดอะหลุด อ่าแอดก็เลยเอามาเก็บไว้ในกุนะคะ พอเอามาเก็บไว้นะคะ อ่าชนเริ่มเริ่มมาแล้วค่ะ เริ่มมาแล้วนะคะเริ่มชนกันแล้วนะคะ เดินมาเริ่มมาสักพักแล้วเห็นไหมเนี่ย นี่นะคะ ของแอดหลุดไปสองสามงวดเนี่ยนะคะ มันไม่ไปต่อด้วยกันนะคะ แอดก็เลยเลิกจับชนนะคะ พอเลิกจับชนปุ๊บมาปั๊บเลยนะคะ แต่ว่าแอดก็จับชนในนี้ให้ตลอดนะคะ จับชนในชุดสรุปให้ตลอดเด้อถ้าไม่เห็นนะคะ ถ้าแอดเอาลงแสดงว่าสูตรไม่ได้ไปไหนนะคะ อยู่ในชุดสรุปนะคะ แต่ว่าเราเอาสูตรที่มันเข้าโชว์นะคะ เอาลงคลิปนะคะ สูตรไหนมันเข้าเนาะทุกคนนี่นะคะ หนึ่งสี่ห้านะคะหนึ่งสี่ห้าใช่ไหมคะ มันก็ชนกันเนี่ยค่ะ ชนกันอยู่ห้าอยู่หนึ่งนะคะหนึ่งสี่ห้าชนกันสามตัวเลยนะคะ แต่มาหนึ่งกับห้านะคะ หลักร้อยแล้วก็อันนี้นะคะงวดที่ผ่านมานะคะ ชนไปที่เก้าค่ะ ชนสองเก้าเลยนะคะ ชนสองเก้านี่สองตัวเลยนะคะ เด่นบนแอดชนเด่นบนหลาน แล้วมีมีสิทธิ์นะคะ มีสิทธิ์ลงล่างนะคะ เพราะว่าเด่นล่างก็ชนนะคะ ชนสามสูตรนี่ออกแน่นอนนะคะ แต่ว่าจะเป็นบนหรือล่างเท่านั้นแหละค่ะ เรา มัน มันจะเหมือนคล้ายๆงวดสองห้าค่ะบางทีมันไม่ได้อยู่แค่บนนะคะเนี่ยงวดสองห้าเนี่ยบางทีมันไม่ได้อยู่แค่บนนะคะมันดึงกันลงล่างด้วยก็มีนะคะ มันชนกันจริงค่ะแต่ว่าบางครั้งมันก็ไม่ได้อยู่แค่บนนะคะถ้าสายรูดก็ลองวัดดวงดูนะคะงวดนี้นะคะชนกันอยู่ที่หนึ่งแปดนะคะงวดนี้ชนกันอยู่ที่หนึ่งแปดอันนี้สถิติเด่นล้านนะคะ อ่าดูสถิติเด่นแอดนะคะถ้าทุกท่านไม่เห็นสูตรไหนนะคะไม่เห็นสูตรไหนนะคะดูในชุดสรุปได้เลยนะคะเพราะบางครั้งนะคะแอดจำเลขไม่ได้ค่ะแอดจำเลขไม่ได้นะคะเพราะว่าอู้หลายสูตรเหลือเกินนะคะแล้วก็ แอดก็ ทั้งอะไรต่ออะไรเนาะแอดก็ลืมนะคะทุกคนไม่ใช่ไม่อยากจะบอกนะคะแต่ว่าแอดจำไม่ได้ค่ะแล้วก็เพื่อความชัวร์อยากให้ทุกคนดูในคลิปนะคะบางท่านก็จะบอกว่าโอ๊ยคือบ่บอกโลดว่าซั่น ว้าย มันจำบ่ได้ค่ะมันหลายสูตรหลายค่ะเออ ไอ้เรื่องของเรื่อง เมาสูตรเจ้าของค่ะจำไม่ได้จริงๆค่ะอันนี้นะคะโอ้จะเป็นอีหยังตัวอีหยังเนี่ย เออ ใช่เหรอบาดนี้หาบ่พอบัดนี้อ่านี่นะคะเด่นบนของแอดนะคะงวดนี้ก็เป็นนี่นะคะเด่นบนหลักหน่วยหลักสิบนะคะตัวนี้เป็นเด่นรวมนะคะเป็นเด่นรวมนะคะหลักหน่วยหลักสิบนะคะปรับสูตรก็เริ่มเริ่มเริ่มเข้าแล้วล่ะค่ะเริ่มไปเป็น โอเคแล้วนะคะนี่งวดนี้ให้ไปที่เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งซึ่งชนกันนะคะชนกันอยู่ที่หนึ่งแปดนะคะชนกันอยู่ที่หนึ่งแปดเนาะทุกคนเนาะชนกันอยู่ที่หนึ่งแปดแอดให้เลขตัดล่างด้วยนะคะตัวนี้นะคะคลิปนี้ให้เลขตัดล่างเลยโมโหค่ะเมื่อคืนนี้งูกิน งูกินไอ้นี่นะคะนี่นะคะตัวนี้นะคะงวดก่อนนี่เราทำเทียบอย่างเงี้ยนะคะแอดจะทำแบบนี้ให้ทุกๆงวดนะคะทุกคนแต่ว่าจะเป็นชุดสรุปนะคะเนี่ยมันจะชุดสรุปนะคะมันจะ เป็นอย่างนี้ตลอดค่ะแต่ว่ามีมีสิทธิ์ไปบนล่างค่ะมีสิทธิ์ไปบนล่างนะคะงวดงวด ถ้าถ้ามันชนกันสามสูตรอย่างเงี้ยมีมีโอกาสไปบนล่างนะคะงวดนี้ชนตัวไหน ตี เอฟ ซี ถามมาเยอะจังเลยนะคะแอดก็เลยทำคลิปให้เลยนะคะนี่นะคะงวดนี้นะคะเด่นบนแอดเนาะเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะชนเด่นบนล้านนะคะหนึ่งสองแปดห้านะคะชนกันถ้าบนนะคะชนกันอยู่ที่หนึ่งแปดแต่นะคะมันก็มีแต่นะคะมันมีแต่ที่ว่าเด่นล่างแอดก็ชนกับเขาด้วยอีกแล้วนะคะแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองของแอดนะคะก็ชนไปที่แปดกับหนึ่งนะคะมีสิทธิ์ค่ะมีสิทธิ์ลงล่างนะคะอันนี้ท่านที่จะไปแต่บนนะคะเพราะบางครั้งมันกอดคอกันมาล่างแอดก็เลยทำคลิปให้นะคะเหมือนเดิมนะคะ นี่นะคะเอา จะมาไม่มาไม่รู้ค่ะจับคู่แล้วก็วงกลมตัวชนให้นะคะแต่ว่าหลังวันพระนะคะแปดเก้าเบิ้ลหน้าลุ้นนะคะแปดเก้าเบิ้ลหน้าลุ้นเพราะว่าวันอาทิตย์วันพระนะคะมันเคยออกอยู่นะครั้งหนึ่งที่ว่าหลังวันพระแล้วมันมาเบิ้ลนะคะแต่แอนไม่รู้ว่าสถิติเป็นของวันไหนนะคะ นี่นะคะ เด่นบนแอดนะคะ ของวันที่ห้านะคะ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เด่นบนแอดนะคะ ชนเด่นบนหลานนะคะ สามงวดติดแล้วเด้อ เอ้ย สองงวดติดเนาะ ที่เริ่มชนกันนะคะ หนึ่ง สี่ ห้า แล้วก็ เก้า สอง นะคะ เริ่มเดินแล้วค่ะ เริ่มเดิน เอามาดูจะเดินต่อไหมนะคะ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ชน หนึ่ง สอง แปด ห้า นะคะ เด่นบนลานนี่ยังจะเหนียวอยู่เนาะ เด่นเด่นบนลานเดินมายาวเลยนะคะ พอแอดไม่เอาเทียบชนกับสูตรแอดนะคะ บนชนไปที่หนึ่งแปดค่ะ หนึ่งแปดใช่ไหมคะ แอดจับประกบคู่เลยนะคะ จับประกบคู่ตัวชนหลานนะคะ ก็จะเป็น เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดแปด เอ่อ เจ็ดห้านะคะ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าแปด เก้าห้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์แปด ศูนย์ห้านะคะ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งแปด หนึ่งห้านะคะ งวดก่อนนี่จับคู่กันไหมเข้าไหมนะคะ หวยงวดก่อนมันก็มันจับคู่กันเขาอยู่ว่ามันส้นหรือไหมคะ อ๋อนี่ไง นี่งวดก่อนนี่ถ้าจับคู่ก็ได้เก้าศูนย์เลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ งวดก่อนนี่ถ้าจับคู่ก็ได้เก้าศูนย์เลยนะคะ ตัวชนนะคะ ตัวชนนี่ค่ะ นี่นะคะ ก็ก็เริ่มชนกัน เริ่มเดินมาสองงวดนะคะ หนึ่ง สี่ ห้า แล้วก็เก้าสองนะคะ พอของแอดหลุดไปนะคะ ของแอดเพิ่งมาเดินค่ะ แต่ของหลานน่ะเดินยาวนะคะ แอดก็วงกลมหนึ่งแปดให้นะคะ หนึ่งแปดก็คือตัวชนน่าสนใจมากเลยนะคะ นี่สวยสวยๆเนาะ เอาลองดูนะคะ ลองดูค่ะ แต่ว่ามันมีโอกาสไปล่างด้วยนะคะ ไม่ใช่อยู่แต่บนนะ เพราะว่าแอดคิดว่านะคะ มันมันชนทั้งบนทั้งล่างนะคะ สูตรแอดล่างมันมาชนกับเขาด้วยไงคะ มันก็เลยมีโอกาสไปบนไปล่างค่ะ อ่า แต่ว่าชนที่หนึ่งแปดนะคะ ชนที่หนึ่งแปด ชนที่หนึ่งแปดเนาะ งวดนี้นะคะ แต่ว่าส่วนมากแอดจะเอาเก็บ <laughs> ถ้า ถ้า ถ้าไม่เห็นสูตรไหนนะคะ ที่เอาโชว์ โชว์ออกมาคือไม่ได้ทิ้งสูตรนะคะ แต่แอดจะเก็บไว้ในชุดสรุปให้ เอฟ ซี นะคะ อุ้ยสูตรตั้งแต่สมัยเปิดช่องใหม่ๆกี่ปีแล้วแอดยังไม่เคยทิ้งเลยนะคะ ก็ยังทำให้ เอฟ ซี ดูตลอดงวดนี้ก็ได้หนึ่งเจ็ดก็ถือว่าโอ้ชนหนึ่งเยอะอยู่นะคะ เอาแล้วงวดนี้นะคะ แอดก็ตัดนะคะนี่นะคะ ชุดตัดของแอดนะคะ ชุดตัดของแอดเนาะก็ในคลิปนี้เลยนะคะนี่นะคะ ตัดจากชุดใหญ่นะคะหัดตัดนะคะ หัดตัดนะคะ เอาแต้มตัดนะคะ เอาแต้มตัดแล้วก็ จักละจะเอายังตัดเนี่ยละค่ะ ก็ได้หนึ่งห้าหนึ่งห้าหนึ่งแปดสามหกสามเก้านะคะ ไม่รู้จะตัดเข้าไหมนะคะ อันนี้ไม่รู้จะตัดเข้าไหมนะคะ อันนี้ตัดล่างอย่างเดียวนะคะ ตัดล่างนะคะ ตัดจากชุดนี้ละค่ะ ชุดนี้นี้น่าจะเข้าแน่นอนนะคะ เพราะว่ามันเป็นชุดปรับใหม่นะคะ แต่มันจะเป็นสูตรที่หนึ่งหรือสูตรที่สองนี่สี่ชุดล่างนะคะ แอดก็ติ๊กไว้นะคะ ว่าจะทำคลิปนะคะ ว่าจะทำคลิปของตัวทำคลิปแบบว่าตัดตัดล่างนะคะ ตัดล่างต่างหากนะคะ ตัดล่างต่างหาก แต่ว่าโอ้ เอฟ ซี ถามอันนี้มาพอดีแอดก็เลยอ่ะลงในคลิปเดียวกันเลยดีกว่านะคะ จะได้แบบว่าไอ้นี่เนาะ จะได้แบบว่าไอ้นี่เลยนะคะ นี่นะคะ เออไม่ไม่รู้ว่าจะเป็นชุดนี้หรือว่าชุดนี้มานะคะ เพราะมันอยู่ในชุดปรับสูตรนะคะ แต่ว่านะคะแอดก็ เล็งตัวชนนี้ไว้นะคะ เล็งตัวชนนี้ไว้แล้วเอาตัวไหนมาประกบกันนะคะ เราก็ดูกันก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่ามันทดลองใช้อยู่นะคะ เพราะมันหลุดมาสองงวดติดนะคะ หลุดมาสองงวดติดแอดก็เลยปรับสูตรใหม่นะคะ แต่ว่าตัวสูตรเก่ามัน เอฟ ซี ก็จะได้เห็นแล้วเนาะ ตัวสูตรเก่าสถิติของมันนะคะ ตัวสูตรเก่าสถิติของมันมาอยู่ไหนเนาะ อยู่ในสมุดเล่มไหนอะ ตัวสูตรเก่านะคะ สถิติของมันอะ เนี่ยนะคะ มันมันตามตูดค่ะ งวดก่อนนี่ก็สี่สี่ตามตูดเลยนะคะ ทุกคน งวดก่อนนี่ก็สี่สี่ตามตูดเลยนะคะ มันตามตูดค่ะทุกคน ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดงวดนี้มันจะเป็นตัวนี้ตามตูดเราหรือเปล่านะคะ จับตามองนะคะ งวดของวันที่สองนี่ งวดของวันที่สองเนี่ยค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ ประกบ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เนี่ย ถ้าถ้าไอ้นี่มันก็จะเป็นตัวนี้หรือเปล่านะคะ ที่ว่า ที่ว่าไอ้นี่เรานะคะ ที่ว่าตามเรานะคะ มันจะตามเรามาไหม เพราะว่างวด งวดวันที่สามสิบนะคะ สี่สี่มันลงมานะคะ จักจะมายังไงก็ไม่รู้นะคะ สูตรเดินกำลังเดินแซ่บๆนัวๆเลยนะคะ โอ้สิ่ง ต้องได้ปรับสูตรใหม่นะคะ ปรับสูตรใหม่เพื่อที่เราจะหาไอ้นี่อย่างเดียวนะคะ แต่ว่าแต่ว่าตัวนี้นะคะอ๋อตัวสิบล่างมันเดินอยู่นี่ ตัวสิบล่างมันก็ถูกอยู่นี่ค่ะ โอ้ตายบัวค่อยแบบนี้ ค่อยกะกาผิดกาถือ อ่าตัวสิบล่างนี้มันเข้านะคะสิบล่างนะคะสิบล่างนี้มันเข้าเนาะทุกคนนี้ค่ะ มีตัวสิบล่างนี้มันเข้านะคะ แต่ว่าตัวนี้นะคะเป็นสูตรปรับใหม่เลยนะคะ เป็นสูตรปรับใหม่จากอะไรชนอะไรบ้างนะคะ ก็ไม่ได้ดูเลยนะคะแอดก็ปรับใหม่แอดก็เอาขึ้นใหม่ทั้งสองชุดเลยนะคะ เนี่ยมันมีอยู่สองสูตรค่ะ ตอนนี้กำลังประชันกัน แต่ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดมันจะมาในตัวนี้นะคะหนึ่ง สอง สามนะคะหนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะคะหนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เอามาดูกันนะคะว่ามันจะเข้าตัวไหนนะคะ แต่ว่าตัวที่มันชนกันคือ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ถ้าถ้าตัวนี้เป็นตัวชนแล้วมันมานะคะ ก็แสดงว่าเราก็จับทิศจับทางใหม่นะคะ อ่ะก็ดูก่อนนะคะ แต่ว่าแอดตัดจากชุดนี้ละค่ะ ตัดนี้ละค่ะ ตัดไปตัดมาได้แค่นี้ละค่ะหนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด สาม หก สาม เก้านะคะ แต่ว่าโมโหมากค่ะเมื่อคืนนี้แม่ง ไอ้งูเหลือมนะคะ มากินไก่อีกแล้วโอ้ย ตัวใหม่อีกแล้วนะคะโมโหไก่ตายด้วยนะคะ เมื่อคืนนี้ จักจะมายังไงแอดก็ อารมณ์แบบนี้นะคะสี่ศูนย์ซะบ่ฮึ แล้วมันจะมีมีศูนย์นะคะ ทุกคนหรือจะยังไงแอดก็ โมโห มากินไก่แอดว่าแอดว่าว่าสันโอ้ยก็กำลังอัดคลิปอยู่ทำคลิปแนวทางไทยเนี่ยค่ะ แนวทางรัฐบาลไทยรอลงนะคะ รอแทรกนะคะ มีมีอยู่มั้งคลิปหนึ่งค่ะ โมโหกับเอ้ย พอดีเปิดหน้าต่างไว้พอดีนะคะ เพราะข้อไก่กับบ้านก็จะอยู่ไกลกันหน่อยนะคะ ได้ยินเสียงไก่ร้องใหญ่เลยนะคะเฮ้ยมาแน่เลยว่ะเรียกแฟนไปดูนะคะ โอ้แฟนบอกแม่งเอ้ยตายตัวนึงว่าสัน ไก่ตีเขาเนาะไก่ชนเขาทุกคนโอ้พากันโมโหมากเลยนะคะแม่ง เพิ่งจะมาเมื่อตอนตัวไหนเองนะคะเอ้าทุกคนนี่แหละค่ะเจ็ดสามเก้าบ้านเลขที่พอดีมาชนกับอันนี้พอดีข่าวนี้นะคะนี่เนาะแอดก็เอาแต้มตัดนะคะแต้มตัดแล้วอะไรตัดอีกก็ไม่รู้นะคะเพราะว่าถ้าแต้มตัดแล้วมันก็จะเหลือประมาณนี้นะคะนี่ถ้าแต้มตัดมันก็เหลือนี่แอดก็เน้นไปที่สี่คู่นี้นะคะโอ้แต่ข่อยว่ามีศูนย์ค่ะค่ะศูนย์เก้าศูนย์หกนี่รัฐบาลไทยเลยนะคะ โอ้ศูนย์แล้วแอดยิ่งโมโหเลยนะคะแต่ปกติถ้าแบบว่า แต่ว่างวดนี้ไก่ตายนะคะไก่ตายค่ะมันรัดไก่โอ้ยแอดว่า ทางรอด แอดโมโหนะคะทุกคนตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากแล้วมันแบบ คือคือคือทำไมมันเยอะจังเลยนะคะโอ้ยเบื่อหน่ายมากนะคะมีไก่ไก่กับงูโอ้แล้วสงสารคือมันไก่มันก็หนีไม่ได้ใช่ไหมคะมันอยู่ในคอกในคอกสามชั้นได้ทุกคนมันก็เก่งจริงๆเลยเนาะ โอ้ยแอดว่ามีศูนย์คักๆว่ะ เมื่อคืนนี้โมโหเมื่อคืนนี้โมโหแบบว่างละวะ ไก่มันก็เลยจะมาถามทุกคนว่าไก่นี่มันแปลว่าอะไรนะคะไก่นี่มันมันตีเลขเป็นอะไรเพราะตายนี่มันศูนย์ใช่ไหมคะแอดเลยว่ามึงละงูนี่เป็นแปดแน่เลยว่าสันแล้วกะว่าจะเล่นเลขบ้านเลยนะคะเจ็ดสามเก้านี่แหละแต่ว่าตัวเองโมโหนะคะเออจะไปทั้งฮานอยทั้งลาวนี่แหละโมโหนะคะแอดก็เลยว่า มีศูนย์คักๆว่าสันแอดว่าเนาะค่ะเนาะโอ้แต่โมโหจริงๆนะคะโมโหแต่หนึ่งแปดนี่ก็ชนกับของหลานพอดีเนาะนี่นะคะอ่าเลขตัดนะคะเหลือแค่นี้แหละค่ะไม่รู้จะตัดเข้าไหมนะคะลองพินิจพิจารณากันดูนะคะแต่ถ้าตัดชุดนี้ก็อย่างเงี้ยแหละค่ะอันนี้ก็คือชุดเต็มนะคะชุดยี่สิบห้าคู่ล่างเราก็ดูอยู่ค่ะดูก่อนนะคะว่ามันจะยังไงนะคะเออนี่แอดก็จะมาหาในนี้แหละมันมีตัวไหนบ้างนะคะไม่สนละดงดับอะไรวันจันทร์นะคะดับรอไปก่อนนะคะดับก็รอไปก่อนนะคะทุกคนวันจันทร์นะคะอันนี้ก็เป็นตัวนี้นะคะตัวนี้ที่เราตัดเนาะแอดก็มาเมื่อคืนนี้หาใหญ่เลยมันมีศูนย์อะไรบ้างมีแปดอะไรบ้างนะคะพอดีนี่เลขบ้านตัวเองมันมันมันไอ้นี่พอดีนะคะนี่ เออเจ็ดแต้มเก้าพอดีนี่เลขบ้านตัวเองนี่แต้มเก้าพอดีเลยนี่ โอ้ข่อยว่ามึงละออกเลขบ้านคักๆว่าสัน แอดว่าเนาะค่ะเนาะ โอ้โมโหใหญ่เลยนะคะทุกคนจากมันสิมาแนวใดแล้วแอดก็ไม่รู้นะคะแต่ว่านี่แหละ สองชุดนี้แหละค่ะรอดูว่าชุดไหนจะเข้าชุดบนก็ดีนะคะชุดบนก็ดีแต่แอดอะชอบสามตัวนะคะสามตัวนี้ชอบส่วนตัวหยอดมันทั้งสองอันด้วยเผื่อมันมาทั้งสองอันค่ะ เอาเผื่อฟุกเหมือนงวดก่อนเนาะ นี่แหละค่ะชุดตัดนะคะชุดตัดที่ทุกคนอ่านเนี่ยเอาอะไรล่ะ โมโหไก่กันยังวะเอ้ยโมโหงูเนาะแอดว่ามึงละแปดมากค่ะค่ะ แต่งูมันไม่ตายไงเราเราไม่ได้ฆ่ามันแฟนมันก็บอกโหมันตัวใหญ่เนาะมันก็ไม่กล้านะคะมันก็ไม่กล้านะคะแต่ไก่เราตายไงมันรัดไก่เราตีมันแอดว่าตีมันตีมันแอดขั้นเชียว มึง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 ว่าสันแอดว่าเนาะโอ้ยร้องจนเสียงแหบเสียงแห้งหมดนะคะไปกรีดค่ะ แฟนก็โมโหมึง มันบอกว่าหยุดกรีดก่อนนะเอากรีดเอาก้นยานโอ้มันตัวใหญ่มากค่ะทุกคนตัวเท่าขาแอดนี่ตัวเท่าแขนตัวเท่าตัวแอดนี่แอดก็เลยว่า โอ้ย คือคือไม่กล้าทำอะไรช่วยเขาไงมัวแต่ไปกรีดนะคะเบิ่งที่ละเสียงข่อยบ่มีฮอตแต่ก็บ่มีเสียงจ้ะเอาสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนเด้อขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ เอาไก่นี่มันตีเป็นอะไรนะคะแอดเสียเอาไปสื่อไม่รู้มาไม่มาล่ะแต่ว่าไก่แอดตายนี่เป็นศูนย์แน่นอนนะคะศูนย์นะคะ จะศูนย์แล้วก็เลขบ้านแต่งูนี่มันเป็นแปดไม่รู้ละแอดแปลมันตัวใหญ่นะคะ มันต้องเป็นแปดนะคะ แต่ว่าแอดว่าศูนย์นี่ไม่ศูนย์แน่นอนเลยแอดศูนย์ค่ะค่ะ จะจะเป็นฮานอยลาวพัฒนาแต่แอดจะติดไว้ทั้งสองอันเลยนะคะ ศูนย์ค่ะอีหลีศูนย์เท่าไปนอนก็ยังฝันศูนย์ เสียงแหบเมือดค่ะ เสียงแหบเมือดกรีดค่ะ แอดกรีดนะคะทุกคน กรีดตัว <laughs> ยาน กลัวก็กลัวโมโหก็โมโหแอดก็ตีตีอีกตีอีกแอดว่า ขั้นเขียว อุ้ย เอาจบคลิปแล้วนะคะ ทุกคน แอดกดลาไปก่อนนะคะ ลาไปก่อนทุกคน สวัสดีค่ะ โชคดีเด้อจ้ะทุกคน อันนี้เด้อ อันนี้ อันนี้เป็นเลขตัดนะคะ ไม่รู้ตัดถูกตัดผิดละค่ะ ลองดูค่ะ ผิดถูกก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ จับพลัดจับผลูไปค่ะ เผื่องวดไหนฟลุกกันนะคะ หัดทำไปแล้วค่ะ ทุกคนเอ้ย สวัสดีค่ะ